มีมิจฉาชีพนะโทรมาหาผมนะครับ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเจอเหมือนคนอื่นนะ แต่วันนี้คือรู้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะ เพราะว่าโทรมาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็เลยฟังยังไม่จบหรอกผมตัดสายทิ้งบล็อกเบอร์ไปเลยนะครับ ซึ่งมันก็เลยเป็น เหตุผลที่ผมเนี่ยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อที่อยากจะมาเตือนสติทุกคนนะครับผมใครมีพี่มีพ่อแม่ญาติๆเนี่ยส่งไปให้ดูได้นะครับผมหรือว่าจริงๆก็แชร์วิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ผมจะบอกว่าคนเราเนี่ยที่โดนหลอกทุกวันเนี่ยมันมี2สาเหตุหลักๆ ก็คือ 1 เชื่อคนง่าย 2 คือโลภนะครับ ผมจะมาพูดประเด็นแรกก่อนก็คือเชื่อคนง่ายนะครับ ทุกคนครับผมจะบอกว่าเราอย่าไปเชื่อใครทั้งนั้นเลย แบบอย่างเช่นคนมาพูดดีๆกับเรานะครับทำมาเหมือนจะให้โอกาสเราหรืออะไรเงี้ยคือผมเนี่ยเคยเจอมาหลายรูปแบบนะอย่างเช่นทางอีเมลทางอะไรเงี้ยส่งลิงก์ส่งอะไรมา ผมไม่เคยกดนะครับ อันนี้ผมอยากบอกทุกคนเลยว่า อย่าไปเชื่อคนง่ายนะครับผมมันไม่มีใครจะมาprovide หรือว่าแบบให้โอกาสดีๆอะไรกับเราคือมันไม่มีหรอกนะครับ มันมีแต่พวกที่จะหลอกเรานั่นแหละจริงๆมันไม่มีจริงๆซึ่งผมเนี่ยก็ไม่เคยเชื่อใครเลย ยิ่งใครมาพูดจาหวานล้อมสวยงามสวยหรูเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลยนะครับ เพราะว่าทำไมโอกาสดีๆแบบนั้นมึงไม่เก็บไปทำเองอะมาบอกกูทำไมนะฮะ เนี่ยมันจ้องจะหลอกเรานะ อันนี้คืออย่าไปเชื่อคนง่าย ยิ่งบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่าไปเชื่อนะครับ อันนี้บอกทุกคนเลยว่าอย่าไปเชื่อคนง่าย อันนี้จริงๆนะครับ แล้วมันจะมีประเด็นที่ผมเนี่ยอยากพูดมานานแล้ว แต่ผมลืมนะครับ ว่าจะพูดก็ลืมไป แต่วันนี้คือมีมิจฉาชีพโทรมา ผมเลยนึกออกแล้วก็เลยมาทำวิดีโอนี้นะฮะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบNFT มันบูมมากๆใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีคนหลอกเยอะหลอกแบบว่าให้โอนเงินให้แบบว่าโอนเหรียญอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็โดนเยอะด้วยนะ หรือว่าแบบบางคนทำงาน art นะครับ แล้วทีเนี้ยก็คือมีคนมาเสนอ opportunity เสนอโอกาสอะไรดีๆ แล้วทีเนี้ยเผลอไปเชื่อไปกดลิงก์ไปอะไรเงี้ยคือก็โดนเลยแฮ็กบัญชีนู่นนี่นั่นนะครับ มันเป็นเพราะอย่างนี้แหละ คือมันเป็นเพราะว่าเราไปเชื่อคนง่าย เราเชื่อว่ามันจะมีโอกาสดีๆแบบโอ้โหเปลี่ยนชีวิตเราอะไรเงี้ย เพราะว่าช่วงนั้นมันบูมมากไง แล้วทุกคนคิดว่าเอ้ยทำ NFT แล้วจะรวย เหมือนทุกวันนี้เหมือนกัน คือมันจะเป็นในวงการไหนก็ตามเนี่ย อย่างเช่นอะในแบบบางคนไปเจอ SMS หรืออะไรส่งมาที่มันเป็นข่าวกันนะฮะ ส่งลิงก์ส่งอะไรมาเนี่ย อย่าไปกดนะครับ อย่าไปเชื่อ เราต้องสังเกตดีๆว่าเฮ้ยมันของจริงหรือเปล่า เหมือนในอีเมลเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยอีเมลหลายคนก็จะโดนกันเยอะ อย่างเช่น ก็ในช่วงที่ NFT มันกำลังบูมอะนะครับ ก็คือจะมีแบบอีเมลจากไหนก็ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้นะครับ ส่งลิงก์ส่งอะไรมา บอกว่าอยากมาเป็น partner นู่นนี่นั่น คือผมก็เคยเจอมานะ อาจจะเป็นไม่เกี่ยวกับ NFT แต่ว่าอาจจะเป็นสปอนเซอร์หรืออะไรเงี้ย มันจะมีมาตลอดเลย แต่ผมไม่เคยคลิกนะครับ ผมเนี่ยจะสังเกตก่อนว่าเฮ้ยอีเมลคนส่งมาหรืออะไรเงี้ยมันน่าเชื่อถือไหมไม่ใช่ไปชื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เผลอไปคลิกก็จบเลยโดนแฮ็กโดนอะไรนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่เฉยๆเราไม่เผลอไปเชื่อคนง่าย ไม่โลภอีกเรื่องนึงคือความโลภเนี่ยหลายคนนะครับแบบคิดไปเองเพ้อเจ้อไปเองว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนเอาเงินมาให้อะไรมาให้เนี่ยอย่างเช่นเรื่องคริปโตเรื่องอะไรพวกเนี้ย หรือเรื่องอื่นๆนะครับมันมีทุกวงการอ่ะคนมันจะหลอกเราอ่ะนะครับอย่าไปโลภครับอย่าไปเชื่อคนง่ายอันนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่มีอันนี้ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่ามันไม่มีใครหรอกจะมาเอาโอกาสโอ้โหแบบ เลิศหรูสวยงามเอามาให้เราฟรีๆเนี่ยมันไม่มีมันจะหลอกเรานะครับผมอย่างเช่นหลอกให้เราโอนเงินหลอกอะไรเงี้ยคือโหโลกนี้ฮะมันแบบว่ายังไงอ่ะมันมีคนแบบเนี้ยเยอะนะครับแล้วทุกวันเนี้ยนะฮะก็โอ้โหวิธีการหลอกลวงอะไรมันสารพัดเลยบางคนใช้ AI พวกโจรอ่ะใช้ AI ใช้อะไรคืออย่าไปเชื่อนะครับผมเราสังเกตง่ายๆมันจะมีแบบว่ามันต้องมีเซนส์บ้างแหละเวลาเราไปเห็นใครโทรมาหรือใครส่งลิงก์ส่งอะไรมาเนี่ยคือไม่ต้องไปคลิกไม่ต้องไปเชื่อเลยยิ่งใครมาพูดจาหวานล้อมพูดจาให้ดูดีเนี่ยคือไม่ต้องเชื่อเลยมันไม่มีหรอกนะครับดังนั้นนะฮะอันนี้ก็อยากจะทำวิดีโอฝากทุกคนไว้ว่าสุดท้ายนี้นะครับอย่าเป็นคนที่เชื่อคนอื่นง่ายนะอย่าไปเชื่อว่ามันจะมีอะไรโชคอะไรโอ้โหหล่นทับเรามันไม่มีหรอกนะครับแล้วก็2คืออย่าโลภนะฮะอย่าไปเห็นว่าเฮ้ยไปทำอันนี้มันได้เงินเยอะ มาทำกับผมหรืออะไรอย่าไปเป็นอย่างนั้นนะครับคือเราทำตัวเองให้มันดีก็พอแล้วนะฮะคนอื่นเขาจะมาอะไรกับเราปล่อยเขาไปนะครับผมเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่าผมไม่เคยเลยผมไม่เคยโดนแฮ็กไม่เคยเลยเพราะว่าผมระวังตัวมากและผมรู้ไงว่ามันไม่มีหรอกใครจะมาให้โอกาสอะไรเราอย่างเงี้ยคือนั่นแหละนะครับก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะว่า เวลามีลิงก์มีอะไรใครส่งมาเนี่ยส่งมาทาง SMS หรือส่งมาทางอีเมลหรืออะไรคือระวังดีๆอย่าไปเชื่ออย่าเชื่อเลยนะครับอย่าเชื่อเด็ดขาดแล้วก็อย่าโลภด้วยนะครับหรือมีใครโทรศัพท์มาอย่างผมเนี่ยมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับที่โดนมาเนี่ยก็คือโทรมาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้คือผมเป็นคนที่รับโทรศัพท์ถ้าเป็นขนส่งโอเคเรารู้แต่นี่คือตอนแรกนึกว่าขนส่งแต่พูดไปพูดมาคือไม่ใช่แล้วอะไรไม่รู้ตัดสายไปเลยแล้วก็บล็อกเบอร์ไปเลยนะครับเนี่ยอันนี้คือวิธีที่ถูกต้องคือทุกคนไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปเชื่ออะไรช่างมันนะครับมันจะพูดอะไรก็ช่างมันนะฮะเราเนี่ยอย่าไปเชื่อใครนะครับผมโอเคครับก็วันนี้หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับเนี่ยแหละเป็นวิธีป้องกันตัวที่ทุกคนควรมีนะครับยุคนี้มันมีมิจฉาชีพเยอะอยากให้ทุกคนระวังตัวไว้ด้วยนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ